สวัสดีค่ะ ค่ะพบกับผอ.กองสวัสดิการสังคมนะคะ ค่ะก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ดิฉันได้บันทึกเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนท่านใดที่สงสัยในหลายๆเรื่องนะคะ ค่ะก็มีประชาชน เข้ามาสอบถามนะคะในเรื่องของ การยื่นคำขอรับเงินสงเคราะห์ค่าจัดการศพผู้สูงอายุที่เสียชีวิตนะคะค่ะวันนี้คลิปนี้จะมี ประโยชน์ค่ะสำหรับท่านที่ ต้องการทราบนะคะค่ะผู้ยื่นคือผู้ที่รับผิดชอบในการจัดการงานศพ ผู้สูงอายุที่เสียชีวิตนะคะ ค่ะผู้ยื่นได้แก่ใครมั่งผู้ยื่นได้แก่ 1บิดาหรือมารดา 2สามีหรือภรรยา 3บุตรหรือญาติพี่น้องของ ผู้สูงอายุที่เสียชีวิตค่ะแล้วก็จะมีผู้ที่ให้คำรับรอง ผู้รับผิดชอบในการจัดการงานศพผู้สูงอายุที่เสียชีวิตตามประเพณีนั่นก็คือกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ ค่ะคุณสมบัติ ผู้สูงอายุที่เสียชีวิตที่จะยื่นคำร้องขอรับเงินสงเคราะห์นะคะ 3,000 บาท ค่ะคุณสมบัติผู้สูงอายุที่เสียชีวิตมีอายุ 60 ปี ขึ้นไป สัญชาติไทย ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรผู้มีรายได้น้อยนะคะเว้นแต่ผู้สูงอายุที่ มีคุณสมบัติตามเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะแต่ ไม่ได้มีบัตรค่ะไม่ได้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรผู้มีรายได้น้อยนะคะค่ะก็จะมี ผู้ปกครองท้องที่ก็คือกำนัน หรือผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่รับรองกันเข้ามานะคะหลักฐานการยื่นค่ะฟังไว้นะคะหลักฐานการยื่นค่ะ 1ใบมรณบัตรของผู้สูงอายุ 2บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้สูงอายุบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรผู้มีรายได้น้อย 3บัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอื่นที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐค่ะที่ปรากฏเลข 13 หลักนะคะเลข13หลัก ค่ะของผู้ยื่นคำขอ กรณีการจัดการงานศพตามประเพณีค่ะ โดยมูลนิธิวัดมัสยิดโบสถ์ค่ะให้แนบ หนังสือแสดงการจดทะเบียนนะคะอนุญาตหรืออนุญาตให้สร้างให้จัดตั้งมูลนิธิสมาคมวัดมัสยิดหรือโบสถ์แห่งนั้นค่ะแนบมาด้วย ค่ะข้อ 4 สมุดบัญชีหรือเลขที่บัญชีธนาคาร ของผู้ยื่นนะคะของผู้ยื่นจะเป็นธนาคารไหนก็ได้ธนาคารใดก็ได้ ค่ะก็สำเนายื่น 5 หนังสือรับรอง หนังสือรับรองค่ะซึ่งเป็นผู้รับรองในการจัดการงานศพตามประเพณี ค่ะ โดยกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะคะกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อย่าลืมนะคะสำเนาบัตรของผู้รับรองด้วยถ้าท่านใช้กำนันรับรองท่านก็สำเนาบัตรของกำนันถ้าเป็นผู้ใหญ่บ้าน รับรองค่ะก็จะเป็นสำเนา บัตรของผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านนั้นๆค่ะส่วนมากก็จะเป็น ใบรับรองของท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะค่ะ6การยื่นต้องยื่นภายใน6เดือน ยื่นภายใน6เดือนนับตั้งแต่วันที่ออกใบมรณบัตรค่ะยื่นที่ไหน ยื่นที่ท้องที่ที่ผู้สูงอายุที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ค่ะที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านค่ะถ้าเป็นกรุงเทพมหานครค่ะก็ยื่นที่สำนักงานเขตค่ะถ้าที่เป็นต่างจังหวัดให้ยื่นที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นะคะค่ะเน้นนะคะเน้นผู้ยื่นและผู้รับรองต้องไม่เป็นบุคคลเดียวกันนะคะค่ะสำหรับใน รายละเอียดต่างๆนะคะรายละเอียดต่างๆแบบฟอร์มเอกสาร หลักฐานต่างๆดิฉันเองก็จะเสนอในคลิปหน้านะคะค่ะถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆนะคะอย่าลืมกดติดตาม ค่ะอย่าลืมกดติดตามค่ะสำหรับวันนี้ผอ.กองสวัสดิการสังคมค่ะก็กลับลาทุกท่านไปก่อนนะคะพบกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ